เพื่อนช่วยซัพพอร์ตพวกเราได้ไงด่ายๆโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับขอบคุณครับอุ้ยห้ามใจไวอุ้ยอุ้ยกดหยุดอุ้ยโอ้ยอ่ะอ้า,อานี่เธอจะเบรกบ่อยๆทำไมเนี่ยขับดีๆหน่อยสิยะอ้าเฮ้ คลิปต่อไปให้ไอ้กรูดย่องไปจับนมน้องเยลลี่ดีเปะวะเฮ้ยไม่ดีเว้ยช่องเราเด็กดูเยอะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเม้วเม้วคิดอย่างอื่นดีกว่าอืมออะไรดีเอ,าเอ้าคุณเจ้าหน้าที่มีอะไรอะครับแม่เดินเขียวเอ้ยเดินแคมมาเลย <laughs> ที่สุดก็ถึงคิวฉันแล้วสินะสารวัตรถึงท่านจะเป็นในายใหญ่ของบ้านแต่ถ้าทำผิดผมก็ต้องจับคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะคำพูดของคุณจะถูกใช้ในศาล <c oughs> นายคิดว่าจะชนะฉันได้งั้นเหรอสารวัตรคุณเลือกแบบนี้เองนะเกือบลอแตลกลับมาได้ วไอ้มนุษย์มันสู้กับสารวัตรวะรีบมาดูกันแล้วเหนยๆครับอ้โหซัดกันใหญ่เลยครับดูเดือดจริงๆสงสัยเจ้ามนุษย์มันไปทำอะไรผิดมาแน่เลยดูมาทำามันเข้มใส่แว่นดำด้วยอัดมาเลยค่ะสารวัตรมันกะใส่แว่นดำเอาเทแต่ดูแล้วเหมือนพวกโรคจิตมากกว่าวะแบบพวกชอบสอยกางเกงในข้างบ้านอะไรเงี้ยเฮ้ยฉันว่ามันต้องทำอะไรผิดมาแน่ๆเลยว่ะพักหลังไอ้มนุษย์มันชอบแกล้งพวกเราเอาของกลิ่นแรงๆมาแช่ในตู้เย็นมันไส้มานานแล้ว วันนี้โดนสารวัตรจัดหนักแน่ฮิสักใจเว้ยอมอนอุดซะนี่แลอโหรอกเล่นเอาจุกเลยไอ้บ้าเอ้ยน้อ <c> ย <oughs> <c oughs> <c oughs> เล่นของแรงเหรอย่างนี้ต้องกระเทืบให้เละจงบี้ไปซะเป็นแค่มนาวจะมาเห้ากับมนุษย์เหรอแค่นี้ก็เรียบร้อยลาก่อนสาลวัตเฮ้ยเอะไรวะเนี่ยมีดคมดีไหมล่ะโออ้้ เจ็บไปินว้ย้ยปักมาได้เจ็บ <c oughs> ยิ่งกว่า,วาตะปูอีกออเอาละคุณสู้ไม่ไหวละยอมให้จับซะดีๆสายลุงช่วยด้วย,ย,ยสายลุงช่วยด้วยอ้ยสายลุงช่วยด้วยใครเรียกสายลุงอ่ะสายลุงช่วยด้วยเสียงลุงเต้เนี่ยว่าเอ้เสียงลุงเต้ยเรียกสายลุงเหรอลูกสายลุงไม่ไปหรอกนะวันนี้พ่อหยุดสายลุงอยู่กับพ่อเนาะลูกนะเนาะเฮ้ยอะไรวะ เรียแล้วไม่มาท่านลืมไปหรือเปล่าว่าสายลุงเป็นแมวข้างบ้านถ้าเพื่อนท่านอยู่สายลุงก็จะไม่แอบมาเล่นที่นี่และอีกอย่างฉันเลิกทําเสียงเข้มสักทีเถอะฟังและเจ็บคอแทน <c oughs> โตคุณเจ้าหน้าที่ครับผมมาแค่หั่นผักมาทำกับข้าวเองให้ซื้อทุกวันก็ไม่ไหวนะมันแพงเฮ้ยอุย้ยเจ็บตีนอืม <c oughs> แล้วลูกพวกนี้ล่ะเองเอ้ยคุณจะอธิบายยังไงและอ,อย่างอ่ะมานาวพวกเนี้ยผมก็เลือกลูกที่ยังไม่มีชีวิตมาหั่นนะ ส่วนอันนี้ไม่ใช่ฝีมือผมนะใครจะไปบ้าหันเครื่องต้มยำไปทิ้งหน้าบ้านนะเฮ้ยผมพูดจริงนะอืมจะว่าไปมันก็มีเหตุผลอยู่นะฮ่เฮ้ยใครวะฮจะพวกโง่เอย้ยกัดกันเองจนได้วฮไปละอย่าหนีนะเวย้ยเฮ้ยอย่าหนีนะเวย้ยหยุดนะเกือบสวยแล้วเราหยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ f อ i อยอมไม่จับซะดีดีก็จับใครได้ซิ บอกให้หยุดไงเจ้ามีดโง้ยยอมไจับซะดีดๆสารวัตรปลอกมันไว้อย่าให้หนีไปได้ยิ่งช้าจังเลยว่ะสารวัตรเล่นกับระบบหยุดอยู่ตรงนี้แหละเจ้ามีดเธออย่าคิดหนีไปไหนนะหนีงี้นเหรอฉันรอให้พวกแกอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันมานานแล้วเรื่องทั้งหมดนี่เป็นฝีมือแกใช่ไหม ถ้าใช่แล้วแกจะทำไมวะวู้อืมเจ้ามีดนั่นมาจากไหนล่ะเนี่ยไม่เคยเห็นเลยไอ้แต่ฉันคุ้นหน้ามันอยู่นะไว้ไม่รู้เคยเห็นที่ไหนวะนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกเฮ้ยคิดมากนะไอ้นาวเจ้าพวกมีดมันก็น่าคล้ายๆกันหมดแหละพวกเจ้าหน้าที่เขาก็จับกันมาตั้งหลายเล่มแล้วแต่ละเล่มร้ายๆทั้งนั้นนั่นสินายนาวเจ้ามีดพวกเนี้ยหน้าโหลจะตายนายอาจจะเคยเห็นมันในครัวหรือในคุกก็ได้นะอย่าคิดมากแต่ถ้าในฝันต้องเห็นฉันเท่านั้นเข้าใจไหมอ,อาจาร นั่นสินะฉันอาจจะคิดมากไปก็ได้เหมือนเคยเห็นมันใกล้ๆเลยอะ่ะคงเคยเจอมันในคุกตอนไปหาคุณโทนี่มัง้งเฮ้ยเออคงใช่แหละอืมคุณแนวอย่าคิดมากครับแต่วันนี้สะใจจริงๆไอ้มนุษย์โดนสารวัตรเล่นสะจ,จุกเลยใช่ใช่ตอนไอ้มนุษย์โดน RPG จนะโคตรสะใจเลยว่ะเาฮ้ยเฮ้อแต่ฉันสงสารไอ้มนุษย์มัน,นเอไว้ยเฮ้ยสงสารรู้เหรอไม่ว่าหนาวแกกันด้วยเฮ้ย